สวัสดีงับสุนิสามาแววคลิปนี้สุนิสาจะพาเซตบาคาร่าค่าย Sexy กันค่ายนี้ก็เซตไม่ยากมาดูกันว่าเซตยังไงไป เลือกโต๊ะตามชอบเลยครับแต่สุนิสาเลือกโต๊ะคนไทยแจกนะฟังเขาพูดเพลินดี เลือกบอร์ดบาคาร่าแล้วจัดตำแหน่งบอร์ดอย่าให้บังตำแหน่งที่เราจะเซตหน้าแล้วเปิดหน้า set screen ขึ้นมา ตามสูตรเลยครับเซตตำแหน่งที่ง่ายสุดก่อนคือตำแหน่ง confirm เอาเมาส์จิ้มที่ confirm P ในตารางตามคลิปแล้วเอาเมาส์มาชี้ที่ปุ่มยืนยันแล้วกด F7 ตำแหน่ง confirm B ก็ทำเช่นเดียวกันนะ ต่อมาก็มาเซตตำแหน่งชิปก่อนจะเซตเราก็เลือกชิปให้เหมาะสมก่อนนะเดี๋ยวจะวางไม่ครบตามจำนวนเอาล่ะ พร้อมแล้วก็จิ้มที่ชิป1ในตารางแล้วเอาเมาส์มาชี้ที่ชิป1ในเกมแล้วกด F7 เพื่อดูดตำแหน่งแล้วใส่ค่าชิปนั้นในตารางชิปอื่นก็เหมือนกันทำตามคลิปเลยจ้า เสร็จแล้วต่อไปมาเซตตำแหน่งเริ่มเกมกันเอาเมาส์จิ้มที่สตาร์ทในตารางแล้วเอาเมาส์มารอจับสีตอนมันเริ่มเกมกัน พอมันขึ้นเริ่มเกมแล้วให้เอาเมาส์ชี้ที่ขอบวงฝั่งซ้ายนะและกดดูดตอนมันยังเขียวละจะได้มีเวลาวางชิปทัน ต่อมาเราก็มาเซตตำแหน่งวาง PBT กันเอาเมาส์จิ้มที่ P ในตารางแล้วเตรียมตัวดูดสีตอนที่มันกระพริบชนะกัน มาแล้วมาแล้วเอาเมาส์ชี้ตำแหน่งตามคลิปแล้วกดดูดเลยอันนี้ให้กด F7 ครั้งนะมันจะจับสีตอนที่มันกระพริบสว่างสุดให้เองเราไม่ต้องมารอจับจังหวะกระพริบให้มันยาก ต่อไปเซตตำแหน่ง B ก็จิ้มที่ B ในตารางแล้วเอาเมาส์ชี้ที่พื้นที่ B หน้าโต๊ะเกมตำแหน่งตามคลิปอย่าชี้ตรงกลางหรือตัวอักษรนะเดี๋ยวมันจับผลไม่ได้มั่นใจแล้วกด F7 เลย ได้แล้วก็มาเปลี่ยนสีกันจิ้มที่คอลัมน์ Color ของ B แล้วเอาเมาส์ชี้สีที่หน้า P ที่ขี้กดดูดมาไว้ก่อนหน้านี้แล้วกดดูดเลยครับ ต่อไปก็มาเซตตำแหน่ง T เอาเมาส์จิ้มที่ T แล้วเอาเมาส์ชี้ที่พื้นที่ T ในเกมตำแหน่งตามคลิปเลยนะแล้วกดดูดเลย ได้แล้วก็มาเปลี่ยนสีกันทำเหมือน B เลยครับจิ้มที่คอลัมน์ Color ของ T แล้วเอาเมาส์ชี้สีที่หน้า B แล้วกดดูดเลยครับ ต่อไปเรากลับมาเซตตำแหน่ง P ใหม่เพราะตอนที่เราดูดตอนนั้นมันเป็น B แต่เราสนใจแค่สีเลยไม่สนว่าผลลัพธ์ของอะไรเราเลยต้องกลับมาแก้เอาเมาส์จิ้มที่ P ในตารางแล้วเอาเมาส์ชี้พื้นที่ P ในเกมตามรูปแล้วกดดูด ได้แล้วก็มาเปลี่ยนสีกันทำเหมือนกันเลยนะจิ้มที่คอลัมน์ Color ของ P แล้วเอาเมาส์ชี้สีที่หน้า B แล้วกดดูดเลยครับ เสร็จแล้วต่อไปก็มา test กันเข้าไปเลือกแผนใน master เลยเอาแผนแทง B ตลอดเดินเงิน Fibo แล้วกันเร็วดี double click เลือกแผนมาแล้วเปลี่ยนแทงขั้นต่ำก่อนนะค่ายนี้ขั้นต่ำ15 บาทเราตั้ง 20 เลยป่าไหมล่ะ เสร็จแล้วรอไรละกันเลยครับ โอเคจับการเริ่มเกมได้แล้วรอดูว่าบันทึกผลถูกไหม บันทึกถูกต้องและมันกำลังแทง B แล้วไปไปสู้ๆ โอเคบันทึกผล PB ถูกต้องแล้วหวังว่าพอจะทำกันได้บ้างนะถ้ายังไม่ได้ก็ลองใหม่ถ้ายังไม่ได้อีกก็ให้คนข้างๆเสร็จให้แล้วกันส่วนตัวสุนิสาขอตัวไปนอนดีกว่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะบุยบุย